สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พินจะพามาดูขี้เหล็กนะคะ อันนี้ญาติทาง ทางฝั่งเหนือนะคะ เอาฝากมาให้ค่ะเขาอยู่บ้านๆนะคะ เขาอยู่บ้านๆเขามีต้นขี้เหล็กได้ได้กินตลอดปีค่ะ แต่เรามันไม่มีเนาะ จะซื้อกินก็ไม่มีค่ะก็เลยฝากมาให้ค่ะ อันนี้พี่พินก็เอามาต้มก่อนนะคะ ต้มสักสองน้ำสามน้ำค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าต้มนานเกินไปไม่อร่อยนะคะ ขี้เหล็กมันต้องขมหน่อยค่ะ เก็บเอาไว้ตู้เย็นค่อยๆเอามาแกงกินค่ะ อันนี้ก็น้ำที่หนึ่งนะคะ น้ำที่หนึ่งจะเอาไปสีเข้มหน่อยค่ะ ขี้เหล็กนี่เป็นยาระบายนะคะ ถ้าเรากินบ่อยๆ กินเยอะๆนะคะ มันอาจจะทำให้ท้องท้องเสียค่ะ คนที่ระบายระบายยากนะคะ กินขี้เหล็กดีค่ะ เดี๋ยวพี่ปิ้นจะเอาไปแช่น้ำเย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะขยำแบบนี้นะคะ อันนี้รอบสองนะคะ ใส่ไปนี่เลยเดี๋ยวใส่ไปหม้ออะไร ไหนหม้อไหนนี่นะ ก็จะปั้น พอเราต้มเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นปั้นเป็นก้อนนะแล้วก็เก็บเอาไว้ที่ ที่เย็นนะคะ นี่ค่ะ ต้มแค่สองน้ำก็พอนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่พี่ปิ้นต้มเอาไว้นะคะขี้เหล็กค่ะ ก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นที่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะเอามาแกงค่ะ เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ เอามาแช่น้ำให้ละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ เราก็จะได้กินขี้เหล็กที่สดนะคะ ขี้เหล็กสดๆค่ะ แล้วก็ให้เขานิ่มก่อนนะคะ ค่อยหั่นค่ะ เอามาหั่นก่อนนะคะ หั่นบางๆเล็กๆค่ะ ที่มาเลเซียเขากินแบบนี้นะคะ เราจะหั่นบางๆหั่นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเครื่องแกงนะคะ อันนี้เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงก็ธรรมดา มีหอมกระเทียมค่ะเอ่อรากผักชีหรือว่าอะไรนะคะกะปิแบบนั้นนะคะ ธรรมดานะคะ เครื่องแกง แล้วก็ ขี้เหล็กนะคะ เอาไปหั่นเล็กๆแล้ว ปลาเค็มค่ะ เนื้อปลาเค็ม แล้วก็ไข่นะคะ อันนี้กะทิกล่องนะคะ มาค่ะ เรามาแกงนะคะ ก็จะใส่กะทิกล่องลงไปนะคะ จะซื้อกะทิสดมันก็ ต้องไปตลาดนัดตอนเช้าค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ แกงใต้จะต้องใส่กะปินะคะ ใส่กะปิแล้วก็ลูกผักชีนะคะ มันเยอะเกินไปนะคะเก็บเอาไว้ น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่เนื้อปลาเค็มค่ะ แล้วก็ใส่ขี้เหล็กนะคะ ใส่น้ำหน่อยนะคะ ใส่รสดีนิดนะคะ สองช้อนเล็กๆนะคะ ใส่ไข่นะคะ ตกใจค่ะ ชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลานิดค่ะ ให้มันเค็มหน่อยนะคะ เพราะปลาเค็มนี่ไม่ค่อยเค็มค่ะ โอเค สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ แกงขี้เหล็ก มาเลเซียนะคะ คนใต้มาเลเซียค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่ปลาเค็มค่ะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih kamsia.